เท่าที่ผมเจอมานะครับ จุดที่นักกอล์ฟอาชีพ และก็นักกอล์ฟอเมเจอร์มีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน ก็คือจังหวะ transition นะครับ จังหวะ transition ก็คือจังหวะเปลี่ยนผ่านที่เรากำลังจะเปลี่ยนจาก back swing มาเป็น down swing นะครับ ถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ เราจะเห็นว่านักกอล์ฟอาชีพมักจะมีจังหวะ transition ที่ smooth แล้วก็ค่อนข้างนานนะครับ คล้ายๆกับว่ามีจังหวะหน่วงก่อนที่จะเริ่ม down swing อีกหนึ่งจังหวะนะครับ ในขณะที่นักกอล์ฟอเมเจอร์หลายๆคนนะครับ มักจะมีช่วง transition ที่สั้น แล้วก็มักจะมีจังหวะ down swing ที่รีบนะครับ ทีนี้แล้วถามว่าทำยังไงเราถึงจะมีจังหวะ transition ที่ smooth แล้วก็ดูไม่เร่งรีบมากเกินไปนะครับ คีย์สำคัญของมันก็คือเราจะต้องไม่รีบออกแรงหมุนสะโพกแล้วก็หมุนลำตัวเร็วเกินนะครับ คือในจังหวะเริ่ม downswing นะครับ เราจะไม่ได้เริ่มด้วยการพยายามหมุนสะโพกแล้วก็ลำตัวตั้งแต่แรกแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะชะลอจังหวะตรงนี้ไว้ด้วยการย้ำน้ำหนักลงมาที่ขาซ้ายก่อนนะครับ แบบนี้ครับ โดยจะเห็นว่าในจังหวะที่ผมย้ำขาซ้ายลงเนี่ย สะโพกของผมก็จะยังหมุนต่อ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นการหมุนแบบบิดเข้าหาลูกแบบนี้นะครับ จะเป็นการหมุนไปทางขวาเพิ่มเล็กน้อยด้วยซ้ำแบบนี้ครับ มันจะเหมือนเป็นจังหวะที่ต่อเนื่องกันไปนะครับ ก็คือเราจะ backswing ขึ้นมา หลังจากนั้นย้ำน้ำหนักลงไปที่ขาซ้ายพร้อมกับบิดสะโพกขวาออกเพิ่มครับ ถ้าใครงงก็ลองทำแยกเป็น step ไปก่อนนะครับ ก็จะเป็น backswing ย้ำน้ำหนักพร้อมกับปิดสะโพกเพิ่มนะครับ แล้วค่อย downswing ครับ จะเห็นได้ว่าการที่ผมกดน้ำหนักไปที่ขาซ้ายเพิ่มพร้อมกับบิดสะโพกออก จะทำให้จังหวะสวิงของผมช้าลงอีกหนึ่งจังหวะ ซึ่งตรงนี้นอกจากจะทำให้เราสวิงได้ไหลลื่นขึ้น มันยังช่วยให้เราสร้างแรงได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ผมสอนที่สนามนอร์ทปาร์ค สนามรัชดาวิภาวดี และสนามทีเอสอาร์ติวานนท์ ใครสนใจเรียนกอล์ฟติดต่อเข้ามาได้นะครับ